สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยแบ่งปันกันนะคะ เป็นเรื่องราวชื่อว่าถอดบทเรียนดารารุ่นใหญ่หมวยสุภาภรณ์จากเศรษฐีสู่หนี้หลายพันล้านนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมา ใช้เวลานี้ในการนำเราในการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือคุณประภพพงศธรศักดาค่ะ หรือว่าครูกบนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครูกบค่ะ แล้วก็มอบเวลานี้ให้กับครูกบนะคะ เชิญเลยค่ะ
มองเห็นไหมครับ
เห็นแล้วค่ะ ทำให้ใหญ่อย่างเดียว
โอเคอันที่ใหญ่แล้วไง <laughs> เดี๋ยวไม่ได้
เปิดเปิดใช้
ได้
งานการแก้ไขไหม
เดี๋ยวนะครับ พี่แบบเห็นไหมครับ
แต่ว่ามันมันยังไม่หนูเปิดเปิดใช้งานการแก้ไขไหมมันจะได้ใหญ่แล้วก็ทำให้มันเป็น เป็นเต็มจอ
ตรงไหน
ให้เฟิร์นช่วย
ทำไมของเรามัน
ของเฟิร์นอยู่ยังไง
ไม่ได้ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้มัน จอมันไม่เต็มอะค่ะ มันจะได้เห็นตัวชัดๆ ใช่อีกทีนึง
เห็นไหมคะ
ไม่เห็นอะไร
เห็นหรือยัง
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ หนูแชร์แล้วเหรอ
แชร์แล้วค่ะ เอาใหม่
ไม่เห็นค่ะ
สักครู่ค่ะ
เมื่อกี้ยังเห็นนะ เมื่อกี้เห็นแต่ว่ามันเล็กเฉยๆ แค่จากเมื่อกี้ปรับ PowerPoint ให้เป็นเปิดการแก้ไข แล้วก็ทำให้มันเหมือน present นะคะ
Share screen แล้วก็
ของคน
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้แชร์ได้แล้วนะคะ
อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะ
เกียร์มันแชร์ได้แล้วค่ะเพียงแต่ทำให้มันเป็น PowerPoint ที่มันเต็มจอเท่านั้นเอง
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ทำให้มันเป็น PowerPoint เต็มจอค่ะที่มาตรงข้างล่างอะค่ะ ทำให้จอใหญ่อะค่ะไม่ใช่เห็นทั้งสไลด์เล็กๆแล้วก็สไลด์ใหญ่
พี่แป๋วแต่จอเนี้ยมันใหญ่แล้วนะ
แสดงว่าหนูไม่ได้กดเออ อันนี้คนคนที่ดูอะค่ะมันเห็นไม่ใหญ่ค่ะ หนูไม่ได้ติ๊กสองอันหรือเปล่า หนูต้องติ๊กตรง ข้างล่างที่แบบแชร์ share screen ด้วยอะค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะเลื่อนไปสไลด์แรกได้เลย โอเคขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ
ครับ ขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ เอ่อ เราอาจจะเห็นข่าวนี้มาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับว่าคุณหมวยสุภาภรณ์ดารารุ่นใหญ่ของเรานะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทบทนางร้ายในสมัยก่อนนะครับแล้วก็คุณหมวยสุภาภรณ์เนี่ยเป็นดารานางร้ายรุ่นใหญ่ที่หน้าตาสะสวยทีเดียว เอ่อชีวิตชีวิตจริงๆของคุณหมวยสุภาภรณ์นะครับเดิมเนี่ยท่านเอ่อท่านเป็นเศรษฐีนะครับท่านมาแสดงหนังเนี่ยแสดงเพราะว่าอยากแสดงคือ เอ่อตามคำที่ท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าท่านเนี่ยมาแสดงหนังด้วยความรู้สึกว่าท่านอยากแสดงไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าขัดสนเงินทองใดๆนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับปัจจุบันอายุห้าสิบเศษๆของคุณหมวยสุภาภรณ์เนี่ยมีหนี้หลายสิบล้านทีเดียวแล้วก็ท่านก็มีโรคประจำตัวเป็นไบโพล่าด้วยปัจจุบันเนี่ยเช่าห้องเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็มีการทวงหนี้จากเจ้าหนี้เนี่ยมากมายทั้งนอกระบบแล้วก็ในระบบนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเคยคุ้น หูแล้วก็คุ้นเคยกับข่าวนี้ได้ดีอยู่แล้วนะครับประมาณเดือนที่แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาถอดบทเรียนนะครับว่าจากดารารุ่นใหญ่เนี่ยแล้วก็กลายเป็นหนี้ท่วมหลายล้านบาทเนี่ยเพราะความประมาทในการทางการเงินนะครับ ตามที่บอกไปนะครับวัยอายุห้าสิบกว่าๆนะครับท่านเล่าประสบการณ์ว่าจากที่เคยเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการมีเงินหลายล้านบาทแต่ตอนนี้เนี่ยชีวิตกลับตกต่ำเป็นหนี้ก้อนโตถูกหมายเรียกจนรู้สึกท้อแท้ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่จึงทำให้ ได้มาถอดบทเรียนทางการเงินที่สำคัญและได้แง่คิดจากเรื่องนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ยที่อยากจะนำเสนอทุกๆท่านนะครับทำไมคุณหมวยจึงมีปัญหาทางการเงินทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยรวยมาก ประเด็นแรกครับประเด็นที่หนึ่งก็คือคุณหมวยเนี่ยใช้เงินอย่างประมาทแล้วก็ไม่มีสติ คุณหมวยเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอยากซื้ออะไรก็จะซื้อเช่นซื้อรองเท้าคู่ละ สองแสน สามแสน หรือว่าเข้าร้านแบรนด์เนมนะครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านเนี่ยเรียกให้ซื้อหรือว่าร้องทักให้ซื้อก็จะซื้อโดยที่ว่าไม่ได้เสียดายเงินใดๆนะครับอันนี้คือประเด็นแรกเรามาดูประเด็นที่สองนะครับคุณหมวย ไม่รู้คุณค่าของเงินนะครับเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีฐานะร่ำรวยมากคุณหมวยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าชีวิตของเธอเนี่ยมีทุกอย่าง ยกเว้นเครื่องบินส่วนตัว เป็นลูกคุณหนูครับเดิมเนี่ยมีคนรับใช้ส่วนตัวด้วยไม่เคยรู้จักคำว่าลำบากเลยเวลาไปอยู่ต่างประเทศกับคุณพ่อครับคุณพ่อก็จะแจกเงินลูกๆทุกวันวันละประมาณ สามพัน ดอลลาร์หรือว่าเกือบ หนึ่งแสน บาทซึ่งคุณหมวยก็ใช้หมดทุกวันไปกับเรื่องไร้สาระเช่นซื้อช็อกโกแลต ไปกินของกินดีๆซื้อเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรูๆต่างๆครับ ประเด็นที่สามนะครับคุณหมวยเนี่ยไว้ใจคนอื่น เพราะคิดว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่จริงใจ จึงให้ความช่วยเหลือด้านการเงินอย่างเต็มที่ จ่ายทั้งเช็ค ค้ำประกันโดยที่ไม่คิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ซึ่งปัจจุบัน เธอถูกหมายเรียกให้ไปยอมรับสภาพหนี้ครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ก่อ นี่คือประเด็นที่สามนะครับเรามาดูประเด็นที่สี่ ลงทุนอะไรก็ถูกโกง คุณหมวยเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่อครับถูกโกงเงินประมาณเจ็ดร้อยล้านบาท ทำให้เป็นเหตุให้ครอบครัวแตกแยก ไม่ได้รักกันเหมือนเดิมลูกๆทุกคนก็กระจัดกระจายไปมีชีวิตเป็นของตัวเองปัจจุบันเธอก็มีหนี้นอกระบบนะครับแล้วก็เช่าห้องเล็กๆอยู่ในกรุงเทพมหานคร ทีนี้ครับพอเราเรียนรู้สี่ประเด็นที่กล่าวมาครับเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้างครับผมก็ลองสรุป ออกเป็นสามประเด็นนะครับให้ทุกๆท่านเนี่ย ได้ ได้แง่คิดของคุณหมวยนะครับแล้วเดี๋ยวใครที่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้หลังจากนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ยที่ผมถอดบทเรียนออกมานะครับ ข้อหนึ่งนะครับรวยได้ก็หมดได้ ถ้าไม่วางแผนทางการเงินครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีรายได้เข้ามาควรที่จะแบ่งออมทันทีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสมหรือว่าตามเป้าหมายของชีวิต โดยเงินออมก้อนแรกอะครับที่เราควรมีเนี่ยก็คือ เอ่อเงินออมสำรองยามฉุกเฉิน และเมื่อเรามีเงินก้อนนี้เรามีเงินออมก้อนนี้เสร็จแล้วครับเราถึงจะออมเงินในก้อนต่อๆไปโดยแยกเป็นก้อนๆเงินออมนะครับเราจะต้องแยกเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเราไม่ควรที่จะ ออมเป็นก้อนหรือว่าเป็นกระจุกเดียวกันในบัญชีธนาคารนะครับโดยแยกอาจจะเป็นเงินออมยามเจ็บป่วยหนึ่งก้อน เงินออมประกันการตกงานหนึ่งก้อนเงินออมเพื่อการลงทุนอีกหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยครับเงินออมประกันการตกงานเช่นอะไรครับเช่นถ้าวันนี้ครับในหนึ่งเดือนเนี่ยเรามี หนี้เรามีค่าใช้จ่ายครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเราตกงานหนึ่งปี เราจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ยเป็นเงินออมเพื่อประกันการตกงานอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ลำบาก อย่างเงี้ยครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ผมได้แง่คิดก็คือว่า อย่าให้ใครยืมเงินหรือว่าอย่าค้ำประกันใคร หลายๆคนนะครับอาจจะเคยเห็นชีวิตของใครหลายๆคนเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับเจ็บมาเยอะสุดท้ายเนี่ยเสียทั้งเงินเสียทั้งความสัมพันธ์ไปกับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องเราควรปฏิเสธให้เป็นนะครับหรือมีวิธีที่ดีกว่าเพื่อไม่ให้เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงกับเรื่องราวเหล่านี้ ครับ ประเด็นที่สามครับควรแบ่งเงินไปลงทุนต่อยอดเงินนะครับเพื่อให้เงินเนี่ยมันงอกเงยขึ้นเพราะว่าเงินนะครับมันจะมีค่าเนี่ยลดลงตามปีในทุกๆปีนะครับ อยากให้จำไว้ว่าเงินออมกับเงินลงทุนนะครับเป็นคนละเรื่องนะครับทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่นะครับนับวันเนี่ยมันจะร่อยหรอลงร่อยหรอลงยิ่งในวันที่เราไม่ได้ทำงานแล้วนะครับนั่นแปลว่าจะไม่มีรายได้เข้ามา แต่ถ้าเราเนี่ยแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับไปลงทุนอย่างน้อยๆก็สามารถสร้างผลตอบแทนแบบ passive income ได้ passive income ก็คือรายได้ที่จะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยควรเริ่มให้เร็วที่สุด อายุอย่างน้อยๆเพื่อให้มีเวลา สร้างผลตอบแทนให้นานขึ้น โดยในระยะยาวนะครับพบว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยสามารถให้ผลตอบแทนได้สูงที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วย หรือเลือกลงทุน ในลักษณะของความเสี่ยงต่ำครับเช่นประกันชีวิต พันธบัตร สลากออมทรัพย์หรือว่าลงทุนในสหกรณ์พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับลงทุนเร็วเราก็จะได้ passive income เร็วนะครับ อันนี้จะเป็นสามประเด็นครับที่ผมเนี่ยนำมานำมาฝากแล้วก็สามารถที่จะถอดบทเรียนจากประสบการณ์ของคุณหมวยสุภาภรณ์ได้นะครับ ทีนี้ท่านใดเนี่ยมีประเด็นอื่นๆ หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยก็สามารถที่จะเสนอประเด็นหลักต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้ยินข่าวนี้นะครับ คุณหมวยสุภาภรณ์ได้ออกมาสัมภาษณ์ ทั้งน้ำตานะครับ ให้สัมภาษณ์โดยที่ท่านก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเนาะนะครับ แล้วก็ ชีวิตของท่านเนี่ยตั้งแต่ในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เป็นบทเรียนชีวิตที่จะสอนตัวเราเองได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณน้องกบนะคะครูกบของเรานะคะ ที่มาแบ่งปัน ประสบการณ์ชีวิตจริงของคุณหมวยสุภาภรณ์เนาะ รบกวนน้องกบเอ่อ stop share นิดนึงค่ะ จะได้ให้ได้เห็นหน้าสมาชิกนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ก็ขอเชิญสมาชิกค่ะ ที่จะได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าหลังจากฟังชีวิตจริงของคุณหมวยสุภาภรณ์ไปแล้วเนี่ยค่ะ เรามีบทเรียนอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่คุณครูกบได้บอกกับพวกเราไหมคะ หรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไร เพราะว่ามีสมาชิกที่ประเมินความพึงพอใจในการเข้าเข้าเรียนรู้กับเราบอกว่าอยากเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไงทีนี้ก็มีเรื่องราวชีวิตจริงของคนคนนึงมาบอกเล่าไปแล้วเนี่ย พอเราฟังแล้วเราคิดยังไงกันบ้างเชิญเลยค่ะ ใครเอ่ย ใครอยากแสดงความคิดเห็นบ้างเอ่ย มีไหมคะ เงียบเลย
พี่ก็ได้ค่ะสาวพี่แอ๊ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะพี่แอชเชิญค่ะ
ค่ะคือคือไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าถ้ามามองในตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าจากสถานการณ์โควิดด้วยนะแล้วเราเจอคนที่ ได้รับผลกระทบเยอะมากเราจะต้องวางแผนการเงินของเราให้ดีเนาะแม้ว่าราชการของเราเนี่ยค่ะคือจะมีรายได้ที่แน่นอน แต่อนาคตมันก็บอกไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเก็บเงินเหมือนที่น้องกบพูดได้ฟังในตอนหลังที่ว่าจะต้องแบ่งเงินไว้ว่า เงินส่วนนี้เราควรที่จะใช้อะไรเงินส่วนนี้เราควรที่จะเก็บเป็นทุนรอนไว้ยามยามบั้นปลายของชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ ค่ะ
โอเค
ตัวเองก็เริ่มเก็บแบบนั้นแล้วเหมือนกันก็เริ่มซื้อ ซื้อกองทุน แต่ว่าหุ้นยังไม่ได้ซื้อนะเพราะเล่นไม่เป็นแต่ว่าจะต้องมีเงินไว้ส่วนหนึ่งว่าเอ้ยถ้าสมมติถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีเงินก้อนเหล่านี้มาใช้จ่ายให้กับเรายามเจ็บป่วยหรืออะไรได้ด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่แอ๊ค่ะ เดี๋ยวหนูทวนให้นิดนึงนะคะ ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยที่ครูกบได้บอกกับพวกเราก็คือว่าชีวิตของคุณหมวยสุภาภรณ์นะคะพี่แอ๊เมื่อก่อนเนี้ยเธอแบบ มีความร่ำรวยอะค่ะแล้วตอนหลังตอนนี้ก็เจอกับปัญหาหลายๆอย่างมีหนี้สินเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งก็คือ ใช้เงินอย่างประมาทไม่มีสติไม่รู้คุณค่าของเงินแล้วก็ไว้ใจคนอื่นไปค้ำประกันคนอื่นนะคะเราก็ต้องมาใช้หนี้แทนเขาแล้วสุดท้ายก็คือเมื่อลงทุนอะไรไปก็ถูกโกงทำให้ปัจจุบันนี้อะค่ะก็ประสบกับปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจของตัวเองอะนะคะแล้วน้องกบก็ถอดบทเรียนจากเรื่องราวของคุณหมวยว่ารวยได้ก็หมดได้แล้วก็อย่าให้ อย่าไปค้ำประกันประกันใครปฏิเสธให้เป็นแล้วก็แบ่งเงิน ส่วนหนึ่งไปลงทุนนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ครูกบได้บอกนะคะพี่แอ๊ ค่ะ
ค่ะ
มีใครได้ฟังแล้วได้ยังไงบ้างอีกไหมคะที่อยากจะแสดงความคิดเห็นเชิญค่ะพี่อิ๋ว
ที่ว่า นอกจากอ่าในกรณีคุณหมวยนะเราก็ได้ข่าวเยอะเยอะมากนะตอนนี้แม้แต่คนที่ถูกหวยเห็นไหมคะ
ของของหน่อย
ที่ถูกหวยสามสิบล้านแต่ก็หมดภายในไม่ไม่กี่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือถูกหวยหกล้านเห็นไหมคะการใช้เงินพอคนเราพอมีเงินเนี่ยบางทีก็เกิดความประมาทใครมาขอก็ใจดีก็ให้หมดใช้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีการจัดสรรที่เขาบอกว่าบางทีพอมีเงิน เหมือนเขาเรียกเหมือนกับทุกขลาภอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิมทีนี้อ่าเหมือนกับอย่างที่น้องกบบอกว่า เวลาที่ที่ ในในชีวิตอะพี่ว่าเราเองเราก็ต้องมีมีการวางแผนในเรื่องของการจัดสรรการใช้เงินต่อให้เราไม่ได้รวยนะคะเราทำงานเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลาเหมือนกับถ้าเรามองถึงเรื่องของเวลาที่เราเกษียณเห็นไหมคะมีหลายๆคนถ้าเราได้มีการวางแผน ในเรื่องของการจัดสรรการใช้เงินด้วยการจัดสรรทรัพยากรอะไรที่เรามีอยู่พอเราเกษียณเนี่ยบางทีเราก็สบายขึ้นแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีการวางแผนเห็นไหมคะก็มีหลายๆคนที่พอเกษียณแล้วอาจจะยังไม่มีที่ไม่มีบ้านอยู่หรือไม่มีอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะนำมาว่าเออชีวิตบั้นปลายเรานะอ่าก็อาจจะมีมีความเขาเรียกอะไรนะ ก็อาจจะมีความลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยพี่หรือว่านั้นในแต่ละช่วงของของของชีวิตเนี่ยการวางแผนการใช้เงินการจัดการเรื่องเงินก็มีความสำคัญอยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อิ๋วเมื่อกี้น้องหน่อยอยากจะพูดเชิญเลยค่ะ
อ๋อในในจะพูดมุมของไหนได้ยินแว่วๆว่าอ่าคุณหมวยเนี่ยแกเป็นโรคไบโพล่าด้วยเนอะพอดีเนี่ยมาฟังช่วงช่วงช่วงได้ยินว่าไบโพล่าไบโพล่าเนอะไหนไหนว่าโรคไบโพล่าของคุณหมวยเนี่ยอาจจะมีส่วนกระตุ้นที่ทำให้แกมีพฤติกรรมในเรื่องของการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไม่ยั้งคิดไม่ยับยับยั้งชั่งใจอะไรเงี้ยค่ะมุม มองของหน่อยก็คือบางทีเราอาจจะต้องสังเกตตัวเราเองเนาะสังเกตคนรอบข้างถ้าเรามีอาการเอ๊ะทำไมอุปนิสัยเราเปลี่ยนแปลงไปขาดการยับยั้งชั่งใจอันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ทั้งที่เรามีอยู่แล้วหรือว่ามันไม่ใช่สิ่งของจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องปรึกษาผู้รู้เนาะปรึกษาคนที่เขามีความรู้ด้านนี้ถ้าโดยตรงก็น่าจะปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์จะดีที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้รู้จะเยอะแต่รู้จริงไม่จริงอีกเรื่องนึงเนาะ ก็ก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องรักษาแบบต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่าหน่อยเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่คุณหมวยแบบใช้จ่ายเงินเยอะเกินตัวหน่อยได้ยินว่าพอ มีแค่แม่ค้าทักเอ่อเรื่องกระเป๋าเรื่องรองเท้าอย่างเงี้ยก็ซื้อเลยเป็นลักษณะแบบมันมันไม่มีเหตุและผลนะคะมันผิดสังเกตนะว่าเอออาจจะขาดยาด้วยคุณคุณหมวยอาจจะขาดยาด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องหน่อยในแง่นี้เนาะ น้องน้องกบพอทราบไหมคะว่าเขาเขาป่วยเป็นไบโพล่าเนี่ยในช่วงช่วงแรกหรือว่าช่วงช่วงหลังแล้วช่วงที่ยังรวยๆอยู่ไหมคะ
จริงหน่อย
อันนี้จะไม่ทราบครับพี่แป๋วแต่ว่าท่านน่ะให้สัมภาษณ์ว่าท่านเป็นไบโพล่าแล้วก็ท่านจะต้องรับยาอยู่ตลอดเวลา
อืมโอเคค่ะ แต่หน่อยก็พูดในแง่หนึ่งที่น่าสนใจใช่ไหมคะว่าบางทีคนที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยในช่วงที่แมนเนียมันกำลังขึ้นน่ะเราก็เคยเห็นสภาพของคนไข้เราหลายๆคนใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในเศรษฐฐานะแบบรวยหรือจนก็ไม่สนใจถึงแม้ว่าคนมีเงินน้อยอะค่ะแล้วมันเกิดช่วงที่ป่วยเป็นแมนเนียขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะที่เป๋าเคยเห็นนะคะคนไข้ไปขโมยแฟบอะ ขโมยแฟบของเพื่อนบ้านนะคะแล้วมาซักผ้าให้คนอื่นได้หมดอะ เพราะว่าตอนนั้นนะมันเหมือนกับอยากจะทำบุญอยากจะทำอะไรที่ที่ ที่แบบพลังงานเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ น้องหน่อยก็พูดน่าน่าสนใจนะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าช่วงนั้นคนใกล้ตัวเราหรือตัวเราเริ่มมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัวเองอาจจะไม่ทันรู้ตัวเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังทำแบบนั้นคนรอบข้างอะค่ะสามารถที่จะเห็นความผิดปกติได้นะคะขอบคุณมากค่ะมีสมาชิกท่านใดอยากแสดงความคิดเห็นอีกไหมคะ มันก็ได้บทเรียนเยอะเหมือนกันนะคะ
ถ้าที่พี่ไปอ่านนะคะ ของเคสของคุณหมวยเนี่ยพี่ก็เคยพี่ก็เข้าไปอ่าน ก็คืออาจจะเป็นด้วยในเรื่องของ การเลี้ยงดูคือเขาเขารวยมาตั้งแต่ต้น ใช่ไหมคะครอบครัวเขารวยเขาเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาใช้เงินแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประมาณก็คือมีเงินอะมีเงินก็เลยใช้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอช่วงหลังเนี่ยในลักษณะของตัวเองพอ หลังจากที่มีทรัพย์สมบัติคือเหมือนกับอาจจะเป็นเป็นสินอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นมรดกที่ได้มาบวกกับที่น้องหน่อยบอกว่าเป็นไบโพล่าด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้การจัดการเรื่องเงินตรงนี้มันก็ยิ่งยิ่ง ยิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ด้วยความที่จากเคยคนเคยใช้มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อิวพี่อิ๋วก็ให้ข้อคิดอันนึงเนาะที่สามารถเอาไปใช้ได้ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกเหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าเราจะรวยหรือเราจะจนอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของหลักการใช้เงินเนี่ยเราก็ต้องสร้างนิสัยให้กับเขาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะก็มีคนรวยหลายๆคนที่ ที่ ถ้าเราสามารถสอนลูกให้เข้าใจเรื่องของการได้มาของเงินและการใช้เงินที่ถูกต้องอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้จบลงแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้อาจจะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ เจอเลยค่ะมีอีกไหมคะ
เป็นนางอิจฉาฉันเจ็บ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ เชิญค่ะ พี่หยง
ค่ะ พี่จุ๋มกำลังคิดถึงพ่อที่ว่าโดนโกงตั้งเจ็ดร้อยล้าน <laughs> ว่าทำไมได้ตั้งเยอะแยะอย่างนั้น แล้วไม่ทราบว่าพ่อเนี่ยจะเป็นไบโพล่าด้วยหรือเปล่าที่ว่าชอบแจกเงินแล้วก็ เพราะว่าส่วนมากพันธุกรรมมันจะมาจาก มันจะเป็นพันธุกรรมนะคะไบโพล่าเนาะ
อืม ก็
ค่ะก็อาจจะมีส่วนใช่แล้วก็
เนาะ
เขาได้เงินมาง่ายๆเพราะว่าวันหนึ่งก็ได้เป็นแสนใช่ไหมก็เลยใช้จ่ายก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก การได้อะไรง่ายๆมาเนาะก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้เราได้ได้เอาไปใช้ในชีวิตเราเนาะว่ามันก็มีโอกาสที่จะพลาดได้ ถ้าเรามี วิธีการใช้เงินที่ไม่ถูกต้องวันใดวันหนึ่งใครจะรู้ว่ามันอาจจะพลาดได้ นะคะ เราอาจจะไม่มีรวยถึงเขาแต่เราก็มีสิทธิ์พลาดเหมือนกัน ถ้า ถ้าเราใช้ไม่เป็นนะคะ มีอีกไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องกบนะคะ หรือคุณครูกบของเรานะคะ ที่ได้เอาบทเรียนดีๆมาเตือนสติเรานะคะ ให้รู้ว่าเรื่องจริงมันก็เกิดขึ้นได้แล้ว มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ นั้นก็เหลือแต่หน้าที่ของเราที่จะใช้ชีวิตในช่วงวิกฤตต่างๆ ให้ไม่ประมาทนะคะ เราก็สามารถถ่ายทอดบทเรียนนี้ ไม่ได้เป็นการซ้ำเติมอะไร แต่เป็นการเรียนรู้นะคะ ต้องขอบคุณชีวิตของเขาที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่อยู่ร่วมกันฟังวันนี้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ยุโรปนะคะ ที่คุณหมอโด่งจะมาพูดตอนที่สองเกี่ยวกับสเปนนะคะ ติดตามรับชมชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย